โอ้ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกับเล็กแล้วในเกม Free Fire เดี๋ยวเราจะมาไต่ rank กันนะคะ EP ที่แล้วคือแบบว่าฟลุกมากชนะนะ เกมตึงสุดๆ ยิงเลย มาถึงก็ยิงเลย อุ๊ย เจ็บ ยิงไม่สะดวก ยิงไม่สะดวกยิงไม่สะดวกโอ้ย อุ๊ย เหนียว มาค่ะ
I don't give up.
วันนี้ค่อนข้างจะ ไม่สบายนิด
That's not how you win a race.
นึงนะคะทุกคน ต้องขออภัย มาทุกคนเกมที่2 Let's go Let's go เปิดจุกไปซะแล้ว อยู่ไหนนะ อุ๊ย เอา ตายง่ายจัง ย่อยยับไปกับตา มาค่ะ รอบ ที่ 3
Don't give up. That's not how you win a race.
เฮ้ย แพงจังปืน ไปค่ะ ต้องสู้สู้ ต้องสู้ ต้องสู้ถึงจะชนะ ฝั่งนู้นเก่งหรือว่าเราอ่อนก็ไม่รู้ โอ้โหโยนระเบิดมา โอ้ ยังไม่ทันได้ยิงเลย เหนียว ทุกคน EP นี้เลยคงแพ้แน่
I don't give up. That's not how you win a race.
โอเค มา ทุกคนมันจะมีทางที่แบบ เกมพลิกได้ปะ เฮ้ย โอ้ โอ้โห ทุกคน ชนะก็คือเก่งมาก จบ จบ จบละ เกมมันจบละ โอ้โห โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ จะเจอกันใหม่ EP หน้าจ้า